สวัสดีครับมาเจอคุณโอนะครับคุณโอก็มาโรงเรียน 10 ชั่วโมงนะครับแบ่งเป็น 5 session session ละ 2 ชั่วโมงนะครับเนื่องจากอยู่ไกลครับมาจากชุมแพห่างจากตัวเมืองขอนแก่น 80 กิโลเมตรเลยนะครับ เริ่มจากการมาทดลองเรียนนะครับเข้าสู่ session แรกนะครับ session ที่สำคัญนะครับก็คือการวัดดวงตักการขึ้นไม้นะครับมีการ calibration ในส่วนของ half swing ก่อนนะครับเพื่อที่จะทำ half swing ไป to top swing นะครับเลยทำให้วันแรกนะครับที่คุณโอมาเรียนนั้น สามารถที่จะเล่นตั้งแต่เหล็ก 9 เหล็ก 7 แล้วก็มาจบที่ utility ได้เลยครับและมีการบ้านให้คุณโอต้องนำไปซ้อมต่อตามนี้เลยครับ เสียงหลังลูกใช่ไหมครับผมทุกคน ใช่แล้วครับทุกคนก็เป็นการที่ตีลงไปหลังลูกนะครับตำแหน่งขึ้นไม้ของคุณโอก็ใช้ได้เลยนะครับขึ้นไปสู่ top swing ตำแหน่งที่เราเช็คกันวันนั้นคือเรื่องของ half swing half ตอนขึ้นแล้วก็ half ตอนลงนะครับมาถูกตำแหน่งดีนะครับแต่ช่วงนี้ครับช่วงลงไปแล้วนั้น มันเกิดปัญหาตรงที่ว่ามันหลังลูกนะครับหลังจากหลังลูกเราก็ดึงศอกเข้าไปอีกนะครับเพิ่มว่ามันเกิดจากการที่เรา take away ที่กว้างเกินไปนะครับเลยทำให้จุดโค้งที่กลับมานั้นมันหนีจากจุดศูนย์กลางที่ควรจะเป็นครับ ในส่วนของข้อดีวันนั้นนะครับการขึ้นตำแหน่งไปสู่ top swing นะครับก็ทำตำแหน่งได้ดีนะครับ แล้วก็ขึ้น plane swing ได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการมาเรียนวันแรกนะครับได้ผลดีเลยนะครับในวันแรกเสียงแบบนี้เลยครับ โจทย์คือการกลับไปซ้อมได้ด้วยตัวเองนะครับ สวัสดีครับ